ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยืน ค่ะ
มั่นใจว่าดีแล้วนะไม่เนี่ยนะ
ค่ะถ้าไม่ดีเดี๋ยวเอาของพัดก็ได้ค่ะพี่ใหญ่
ผมมั่นใจ
เดี๋ยว ได้สาม
ไฟผมน้อยกว่าคนอื่น
ได้ <laughs> สามคำถามสั้นๆนะพี่ใหญ่ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับเป็นเพื่อนสมาชิก ยูพิคด้วยกันนะครับโอเคยิงคำถามได้เลย
ค่ะพี่ใหญ่รู้จัก Youpik ได้ยังไงคะ
มีผู้แนะนำ
มีผู้แนะนำโอเคแล้ว เทคนิคในการ
ไม่ถามเหรอว่าใครเป็นผู้แนะนำโอ้ยผมจะได้ขอบคุณไม่ต้องผมจะได้ขอบคุณเขา
<laughs> เป็นความลับหรือเปล่าคะโอเค ได้เลยใครเป็นผู้แนะนำคะ
คุณป๊อก คุณป๊อกชื่อจริงไม่ค่อยรู้รู้แต่ชื่อเล่นเป็นประจำนี่บอกแล้วไง รู้แต่ชื่อเล่น
อ๋อพี่ป๊อก
อะไร ลืมชื่อจริงอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นเลย
คุณป๊อกมาไหมคะวันนี้
ไม่มา
น่าจะไม่มาเพราะว่าเพิ่งไปขอแฟนเมื่อ2 วันเนี่ยทำ Youpik สงสัยได้เงินดีขอแฟนบอกขอมีเมียทีนะ
ได้แต่งงานเลย
จะได้
ค่ะ
แต่งงานคุณป๊อกประพล
คุณป๊อกประพล
นะฮะ
ค่ะแล้วก็อันนี้ เข้ามาทำยูตอนแรกครั้งแรกที่ได้ยิน Youpik รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตอนแรกก็มีบอกว่า สินค้าถูกสินค้าเยอะสินค้าเยอะสินค้าถูกสินค้าเยอะสินค้าถูกเฮ้ยคุณชวนมาผมมาซื้อของเหรอ ผมก็ถูกเยอะมันไม่สำคัญ ถ้าผมจะทำธุรกิจผมต้องการรายได้คิดเหมือนผมไหมครับ ถ้าซื้อของจริงๆซื้อตรงไหนก็ได้
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้การทำธุรกิจเราหวังรายได้ แต่มาแรกๆก็
เปิ้ลแชร์ได้เลย
ถูกนั่นนี่
เดี๋ยวมันจะแชร์
ก็พูดตรงๆนะ ก็ติกับแม่ทีมอ่ะ ไม่กล้าว่าคนอื่นแม่ทีมเท่านั้นที่จะว่าได้รองรับเรา ทีนี้คุยไปคุยมาเขาก็ชี้ให้ผมเห็นให้ดูเพราะว่าเราใหม่เราดูยังไม่ทั่วพอดูไม่ทั่วเราก็ดูเฉพาะในสิ่งที่เราถูกใจโอ้นู้นเออนู้น ดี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 แต่ดีถูกจริงแต่ผลตอบแทนมานิดเดียวก็เลยว่าคุยบอก มาอย่างนี้ไอ้เรื่องซื้อไม่ใช่ปัญหาถ้ามีเงิน ขนาดไม่มีเงินเรายังอยากซื้อเลยใช่หรือไม่ใช่ ถูกไหมครับ
ใช่
แต่ถ้าทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆแล้วมันถึงจะน่าซื้อนั่นก็คือมาคิดและวางแผนกับแม่ทีมแล้วก็ชวนลูกทีมยิ่งพ่อใหญ่บุภานี่ยิ่งมืออาชีพจากธุรกิจอื่น พอเข้ามาตัวนี้ก็เร็วมาก ตำแหน่งแล้วนะขึ้นตำแหน่งแล้วนะ
เป็นตำแหน่งอะไรคะตอนนี้
จริงๆอยากจะมากกว่า Ultimate แต่เขาไม่มีอ่ะ เขาไม่มี
เดี๋ยวบอกผู้บริหาร
โอเคต้องขอบคุณมากตอนนี้ขึ้น
ค่ะ
Ultimate เพิ่งขึ้นสดๆร้อนๆได้ นับวันดีกว่า
ใช้เวลากี่วันคะ
จริงๆมาสมัครประมาณ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนแต่ไอ้ที่เล่นๆไปนานๆเพิ่งมาเอาจริงพอรู้ว่ามันดีก็ ทำจริงๆก็ประมาณเดือนนิดๆนะฮะเดือนกว่าๆประมาณเดือนครึ่งเนี่ยที่ทำจริงๆเพราะก่อนนั้นมามันมีแต่ข้อติให้เราติมันก็เลยเล่นๆไปถูกไหมครับพอแม่ทีมก็ชี้ให้ผมเห็นดูว่ามันดีข้อดีมันมีอยู่เยอะแต่ไอ้ข้อเสียมันมีอยู่นิดเดียวเราก็ไปเปรียบเทียบทั่วๆไปเออใช่เว้ย จริงๆถ้าเราเข้าใจนะทุกที่มีข้อดีข้อเสียทั้งหมดแต่เราจะทำเราไปมองจุดแต่ข้อเสียสแกนหาแต่ข้อเสียแล้วเราก็ทำไปไหนไม่ได้มันก็ย่ำอยู่กับที่แล้วก็จะลดลงแต่ถ้าเราไม่สแกนหาข้อเสียนะ มันจะเจอข้อดีๆมันก็ไปได้เร็ว
เลือกมองจุดดีๆ
นี่มันเป็น ครับเลือกมองเอานะฮะ เหมือนผมชวนบางคนเหมือนกันมาบอกว่าสินค้าอันนี้ทำไมแพงกว่าที่นู่นก็สินค้าตั้ง 4-5 แสนรายการคุณไปเอาไอ้ที่มันแพงกว่ามันก็แพงแต่คุณไม่เอาที่ถูกแล้ว ถูกไหมครับมันมีถูกกว่าที่อื่นก็มีแพงกว่าที่อื่นก็มีถูกไหมครับแต่คุณจะไปเอาเปรียบเทียบ ถูกไหมอันนั้นคือตรงนี้เราก็บอก ไอ้แพงคุณก็อย่าไปซื้อมันสิ <laughs> อย่าไปมองว่าไอ้ถูกๆเอาที่ถูกๆสิเอาที่มันถูกใจเราก็ง่ายๆแค่นี้เอง
ค่ะแล้วของพี่ใหญ่เนี่ยคำถามสุดท้ายนะคะ
นะครับ ครับ
เรามีเทคนิคหรือเราเป็นสายไหนคือเน้นแชร์สินค้าประเภทไหนเป็นพิเศษแล้วผ่านช่องทางไหนเป็นพิเศษคะพี่ใหญ่
นี่สำคัญเลยอันนี้สำคัญต้องขอบคุณมากที่ถามตรงนี้นะฮะคือหนึ่งผมเน้นเรื่องรายได้ก่อน เน้นรายได้ก็ไปหาสินค้าที่มันมีรายได้เยอะๆก่อนค่าคอมเยอะๆพอเน้นค่าคอมที่มีเยอะๆปุ๊บเราก็จะคุยถึงเรื่องนี้เป็นหลักนะฮะเน้นที่ค่าคอมเดี๋ยวเราได้ค่าคอมแล้วสินค้าอื่นๆที่เราอยากได้จะตามมาเอง
เก็บ list เลยเนาะอันไหนที่
ฉะนั้น
high commission เราเข้า list ไว้ก่อน
ถูกต้อง เราทำเอาเงินนะเราทำเอาเงินเราต้องเลือกที่มันได้เงินถูกไหมครับแต่ หลังจากได้เงินแล้วเราจะเลือกสินค้าที่ถูกใจผมคิดอย่างนี้นะฮะ การที่เราทำธุรกิจนะฮะเราแนะนำเข้ามาเนี่ยเราอยากได้ค่าคอมเยอะๆการพอเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราได้เงินเยอะปุ๊บสินค้านั้นคือกำไร นะฮะแต่ถ้าเราเลือกสินค้าที่ถูกใจค่าคอมได้เท่าไหร่ก็ถือว่ากำไร มันขึ้นอยู่ที่เรากำลังคิดว่าเราคิดอะไรอยู่กับที่เราจะทำเราจะซื้อ ตอนนี้ผมเลือกผมบอกลูกทีมผมให้เลือกอันนี้การเริ่มต้นตรงนี้ทำไมเริ่มต้นตรงนี้ ค่าคอมมันเยอะ แม้แต่คุณเบนบอกค่าคอมสูงที่สุด
เป็นสินค้าอะไรคะพี่ใหญ่แนะนำได้เลยค่ะ
เป็นสมุนไพร นะฮะเป็นกาแฟผสมสมุนไพร18ชนิด ผมแนะนำน่าจะแนะนำได้ดีนะ18ชนิดผมกินแล้วผมอร่อย เนาะผมอร่อย
ค่ะ
ใครไม่อร่อยแต่ผมอร่อยอร่อยมาก
มีขายในแอป Youpik แล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับ อันนี้ 1,899 หลายคนที่นั่งอยู่นี้ผมจะนับได้เลยเนี่ยกินเป็นแถวเนี่ยเพราะลูกทีมผมวันนี้ก็มาเยอะ
หน้าตาสดใสทุกคนเลยนะคะ
หน้าตาสดใสแล้ว
สี่กล่องครับสี่กล่องนะครับ
4กล่องนะฮะ4กล่องไม่ใช่กล่องเดียวนะ4กล่อง แสดงว่า
1,899 4 กล่องค่ะ
ครับ แต่ค่าคอมอะตอนเนี้ย ผมแนะนำเองผมได้จริงๆ 1,200 นะ จริงไหมครับคิดว่าจริงไหมเปิดแอปดูสิเปิดแอปเลยนะ 1,200นะครับได้1,200ผมแนะนำเองผมได้1,200เพราะผมตำแหน่ง Ultimate
ค่ะ
นะฮะก็ถ้าเป็น เริ่มต้น ลืมมาแล้วผ่านมามันผ่านมาแล้วลืม
ผ่านมาเร็ว
ตำแหน่งอะไรนะเริ่มต้นอ่ะ
basic ค่ะ basic
basic เนี่ย basic เนี่ยก็ได้500แล้วแนะนำปุ๊บได้500แล้วผลต่างไปอยู่ที่ซูเปอร์
ค่ะ
อีก500ผมบอกถ้าทำเอาเงินมันต้องทำตัวเนี้ย แล้วหลังจากได้ตัวเนี้ยอื่นๆไปซื้อได้เยอะแยะเลยถูกๆด้วยนะฮะ
ชื่อกาแฟอาชิใช่ไหมคะ
ชื่ออาชิ
อาชิ
ครับ
โอเคได้เดี๋ยวไปพิมพ์หาใน Youpik ได้เลยนะคะ
ก็เริ่มต้นนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ
โอเค ได้ได้ ขอบคุณมากค่ะพี่ใหญ่ขอบคุณมากคั่ะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
เรามีของให้พี่ใหญ่ด้วยครับแต่ให้ทุกคน
ได้
โอเคครับ
เหรอ
จะเป็นหม้อ กระทะไฟฟ้าแล้วก็แก้วยูพิคนะครับ
โอ้โหถ้ารู้ว่าพูดแล้วได้อย่างนี้มันมาพูดตั้งนานแล้วเนี่ย
รับรองเลยค่ะ
แก้วยูพิค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็น
เดี๋ยวจะมอบให้ทุกท่านที่มา
ในวันนี้
สัมภาษณ์
โอ้โห
อ๋อโอเค
นะครับ
รีบลุกเลยนะครับพ่อใหญ่โอภาอันนี้ซูเปอร์ทำได้11วันเป็นซูเปอร์นี่
ค่ะ 11วันเป็นซูเปอร์ท่านไหนคะ
เนี่ยนี่11คนเป็นซูเปอร์นี่11วันเองเนี่ย
11วันเป็นซูเปอร์
ใช่พ่อใหญ่ภูผา
สวัสดีค่ะอันนี้ไลฟ์อยู่เลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
อันนี้นี่
ค่ะ
11วันจริงๆ
11วันโอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรับของด้าน
ครับ
ได้
ขอบคุณค่
จริงๆครับ
อันนี้มอบผมเลยใช่ไหม
ะ
มอบเลย
มอบเป็นพิธีก่อน
แล้วเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรับของด้านหน้า
เดี๋ยวต้องรบกวน
ท่านที่สองนะคะเป็น
อ๋อเหรอ เดี๋ยวดูสั้นสองค่ะ
พี่กบ ค่ะพี่กบสะดวก
สั้นสอง
วันนี้ไลฟ์วันนี้พี่กบก็เพิ่งเข้ามาจอย
อ่าไม่ต้องค่ะ
Youpik เช่นเดียวกันนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่กบหน่อยค่ะ
วู้ฮู้ ยูฮู
สามคำถามเหมือนเดิมค่ะพี่กบแนะนำตัวนิดนึงเลยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมชื่อกบนะฮะกัญจนัทวงศานนท์ครับ
เสียงหล่อมาก ค่ะ
ก็เข้ามาทำ Youpik ก็วันที่ 12 มิถุนายนนะครับจะถึงวันนี้ก็เกือบ 2 เดือนนะฮะ50 กว่าวันนะครับปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจในตำแหน่ง Ultimate Youpikker ครับ
โอเค
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะ พี่กบรู้จัก Youpik ได้ยังไงคะ
ก็ได้รับการแนะนำนะครับจาก upline จากหัวหน้า community นะครับคุณปี่ณัฐนนท์นะฮะด้านนนท์ครับ
ค่ะ อยู่มาได้ไหมคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับ
โอเค ค่ะแล้วก็ของพี่กบเนี่ยเป็นคนที่ถนัดแชร์ของผ่านช่องทางอะไรแล้วเป็นสินค้าประเภทไหนพอจะให้เทคนิคจากให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ก็คือใน Youpik เนี่ยมันจะมีอยู่2สายนะครับสายขายกับสายขยายแต่ว่าในส่วนของผม คือไม่เก่งเรื่องขายนะครับแต่ว่ามาสายขยายนะครับในส่วนของสินค้าที่แชร์เนี่ยก็คือจะเน้นเป็นที่ตัว Youpik Choice เป็นหลักนะครับ Youpik Choice เป็นหลักแต่ว่าก็หลากหลายนะครับแต่ว่ามีทีมงานที่เขาก็อยากจะมีรายได้นะครับเหมือนอย่างพี่ใหญ่นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยใช้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ1,599นะฮะตรงนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะได้รับผลตอบแทนเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเป็นสินค้าในกระแสเนาะเลือกสินค้าที่คิดว่าน่าจะขายได้อยู่แล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ผ่านช่องทางไหนคะพี่ใหญ่
ของผมเนี่ยก็คือจะเป็น Facebook ส่วนตัวเป็นหลักครับ
แสดงว่ามีผู้ติดตามเยอะ
มีบ้างครับพอประมาณครับ
มีบ้างนี่ต้องหลายพันแน่ๆเลย
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะได้เลยค่ะโอเคค่ะพี่กบขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
รับของ รับของพี่
รับของพี่ทีค่ะ
เดี๋ยวเป็น มีคนถ่ายรูปไหมครับ
มี
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กบ ค่ะทีนี้ คนต่อไปเนาะเดี๋ยวจะเป็น น้องจูเนียร์น้องจูเนียร์อยู่ไหมคะ มาฟังแบบวัยรุ่นนิดนึงบ้างนะคะจะได้มีหลายๆสายนิดนึงน้องจูเนียร์ขอเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องจูเนียร์หน่อยค่ะยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะคะล่าสุดก็เข้ามาจอยกับ Youpik นะคะไม่ต้องเขินนะวันนี้พี่ๆยินดีต้อนรับนะคะก็น้องจูเนียร์แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าน้องชื่ออะไรทำอะไรอยู่แล้วก็ รู้จัก Youpik ได้ยังไงค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจูเนียร์เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิศวกรรมครับ
เย
ครับ รู้
้
ไงคะ
รู้จักจากการดูผ่าน YouTube ครับ
เย
รู้จักผ่านยูทูบเบอร์ใช่ไหม
้
ครับครับ
โอเคแล้วเรามีเทคนิคในการขายตอนนี้ตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ตำแหน่งซูเปอร์ครับ
ซูเปอร์ แสดงว่าเราเน้นแชร์หรือบอกต่อเทคนิคของเราผ่านช่องทางอะไรคะ
อ๋อผมจะเน้นการแชร์สินค้าผ่าน Marketplace ครับ
ผ่าน Marketplace อ๋อเนาะวัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อเก่งนะเนี่ย
ครับ
นิดนึงเรามีช่อง YouTube ของตัวเองไหมคะ
ไม่มีครับ
อยากทำไหมคะ
เออเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ครับ
กำลังคิดอยู่โอเคแฟนคลับเพียบเลยนะรอ
ครับ
subscribe เลยนะคะแล้วก็สินค้าหลักๆที่เราเน้นแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นหรือว่าขายใน
ครับ
Marketplace เป็นสินค้าประเภทไหนคะ
จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
อ๋อเป็นสายเฟอร์นิเจอร์กับเครื่อง
โอ้
ของ
ใช้ไฟฟ้า
ครับ
สูงด้วย
คอมสูงคอม
ครับ เน้น
ใช่ใช่
สูง
คอมสูงๆไว้ก่อนครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมทำ Youpik มานานหรือยังคะ
เด็กวิทย์วะเด็กวิทย์วะ
ประมาณ3 เดือนเป็น youpikker 3 เดือนแต่ว่าเพิ่งมา ตั้งใจทำเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วครับ
โอ
2 เดือนที่แล้วแสดงว่าตอนนี้รายได้ก็พอสมควรจ่ายค่าเทอมสบายๆ
้
ทั้งค่าเทอมทั้งค่าหอพักครับ
อายา
ทำไมถึงเลือกแชร์สินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ
เพราะว่าราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพครับ
นี
เป็นวิศวะสายไหนเอ่ย
่
ไฟฟ้ากับเครื่องกลครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคก็คือว่าแชร์สินค้าที่เราถนัดเนาะเวลามีลูกค้าถามเราจะได้ตอบได้
ครับ ใช่ครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนก่อนที่จะนำเสนอขายครับ
อืมโอเคโอเคขอบคุณน้องจูเนียร์มาก
นี่
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะตบมือ รับของเป็นพิธีนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโอเค
เดี๋ยวติดต่อรับ
ได้วันนี้แล้วก็ท่านต่อไปนะคะก็เป็นระดับ Ultimate เหมือนกันนะคะก็อยู่กับ Youpik มายาวนานมากเลยนะคะแล้วก็จะเน้นสายที่เป็นออฟไลน์เป็นหลักนะจะแบบวันนี้เราจะพยายามเลือกหลายๆท่านหลายๆสายเข้ามาจะได้ช่วยกันแชร์แบ่งปันข้อมูลนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่
จะมายาวนาน
Apple Sweet หน่อยค่ะ ค่ะพี่ Apple อันนี้ก็แนะนำตัวนะคะแล้วก็รู้จัก Youpik ได้ยังไงอันนี้ไมค์นี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอปเปิลสอนให้รวยด้วย Youpik นะคะ อันนี้คือเพจของเปิ้ลนะคะ ก็ ชื่อแอปเปิลนิพัฒนานันท์มะปรางนะคะ ก็คือรู้จัก Youpik จากการแนะนำของเพื่อน เหมือนพี่เปิ้ลคิดว่าน่าจะเหมือนใครหลายๆคนนะคะ ก็คือเพื่อนแนะนำเนาะ ก็รู้จักจากการแนะนำของเพื่อนนะคะ
ค่ะแล้วก็เข้ามาทำ Youpik นานหรือยังคะ
คือ พี่เปิ้ลรู้จัก Youpik ตอนช่วงเดือนปลายเดือนกันยาค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเป็น youpikker วันที่ 30 กันยานะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะคะ จนวันที่ 12 เนี่ยค่ะ ก็เข้ามาเหมือนทุกท่านอย่างเงี้ยค่ะ คือเราพอเราจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาข้อมูลถูกไหมคะ เราก็เข้าออฟฟิศ Youpik มาเลยนะคะ แล้วก็พอมาเข้าใจระบบเราก็เลยตัดสินใจลุยในแอปเลย เพราะว่าตอนนั้นนะต้องบอกว่าทุกคนทุกท่านตอนนี้โชคดีนะคะ ว่าสินค้าในแอปจะถึงล้านแล้วนะคะ แต่ตอนที่เปิ้ลเข้าตอนนั้น
โอ้
สินค้าในแอปมีไม่ถึง 2,000 เลยค่ะ แล้วก็สินค้าน้อย Youpik Choice ก็น้อย ฉะนั้นวันนี้ทุกคนแบบ คือพี่เปิ้ลว่ามันน่าจะทำไม่ยากแล้ว เพราะว่าสินค้ามีเยอะมากและครบทุกหมวดหมู่แล้ว ตอนนั้นยากกว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่า 14 วันพี่เปิ้ลก็สามารถขึ้นเป็นซูเปอร์ได้นะคะก็
โอ้
ตอนนั้นมันยากกว่านี้เยอะนะคะ
ตบมือตบมือ ค่ะ แสดงว่าพอขึ้นซูเปอร์เสร็จปุ๊บเราก็จะเข็นขึ้น Ultimate ให้เร็วที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ตอนนั้นพอขึ้นซูเปอร์เสร็จก็ตั้งเป้าว่าเฮ้ยจะต้องเป็น Ultimate ให้ได้ภายใน 3 เดือนตอนนั้นนะคะ แล้วก็ทำทุกวิถีทางก็เลยไปลุยออฟไลน์ด้วยคู่กับออนไลน์ค่ะ ก็คือไปออกบูธตามต่างจังหวัดนะคะ ก็คือไป
อืม
เรารู้สึกว่าการที่เราไปเจอแบบคุยกันแบบ
ทำได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ตัวต่อตัวอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันน่า จะทำให้คนเข้าใจ Youpik มากขึ้น ต้องยอมรับว่าตอนที่เปิ้ลลุย คือคนยังไม่รู้จักเลย น้อยกว่านี้เยอะอะค่ะ ฉะนั้นก็เลยเลือกไปทางนั้นนะคะ ลองทำออฟไลน์ด้วยคู่กับออนไลน์ด้วย ออนไลน์ก็ไลฟ์ก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ late นิดนึงนะคะ ขึ้นซูเปอร์ก็ 6 เดือน <laughs> ขึ้น Ultimate ขอโทษค่ะ จากเดิมที่ plan ว่าจะภายใน 3 เดือนก็ late เป็น 6 เดือน แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตั้งใจอะค่ะ มันเป็นไปได้ แล้วตอนนี้คือโอกาสของ Youpik เองเนี่ยก็อย่างที่บอกสินค้ามันครบทุกหมวดหมู่แล้ว ฉะนั้นอยู่ที่เราอะค่ะ เราต้องลุยค่ะ ใช่
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่เปิ้ลด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
อุ้ยตายแล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะก็เป็นอาจารย์นะคะเป็นวันนี้เรามีหลายๆสายนะของพี่เปิ้ลจะเป็นสายลุยออฟไลน์นะแล้วก็เรามีอาจารย์ที่สอนในด้านของอีคอมเมิร์ซมากว่า 10 ปีนะคะก็เข้ามาลุยกับ Youpik มาตั้งแต่แรกเช่นเดียวกันนะคะขอเสียงปรบมือให้ครูเอ eBay ค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน โอเค ขอบคุณมากค่ะ หากพวกเรากำลังจะรวยจงร้องดังๆใช่โย ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ สวัสดีค่ะอัชราพรดียิ่งนะคะครูเอ eBay ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นครูเอ ยูพิคไปแล้วนะคะ ใครรู้จักพี่เอบ้างคะไหนยกมือหน่อยค่ะ ว้าว อุ้ยตาย subscribe กันหรือยังคะ อ๋อ subscribe ทุกคนสามารถติดตามพี่เอนะคะใน YouTube Channel ได้เลย เรียน eBay and Youpik กับครูเอค่ะ ต้องอยากจะบอกทุกคนก่อนกราบขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณแถวนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณ Youpik ประเทศไทยมากๆนะคะ เนื่องจากว่าพี่เอเนี่ยทำ e-commerce ก็คือพี่เอจะผลักดันสินค้าไทยอะค่ะ ก็คือสินค้า OTOP เราเนี่ยขายบนแพลตฟอร์มของ eBay ในการขายไปต่างประเทศ ฉะนั้นพี่เอก็จะเดินสายพี่เอเป็น Top Rated Seller eBay แล้วก็สอน eBay สายแพ็คคำว่าสายแพ็คคือไปเจอของ OTOP มา 10 บาท 20 บาท ถ่ายรูปปุ๊บแพ็คของส่งของไปต่างประเทศ ทุกคนไปเรียนฟรีได้มี 800 วิดีโอใน YouTube ค่ะนะคะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์โควิดมันมาถูกไหม ประเทศถูกปิดน่านฟ้า เครื่องบินที่เราต้องเอาของเราอะส่งเครื่องบินชิปปิ้งอะต้องบินเครื่องบินพาณิชย์อะข้ามเครื่องบินไปถูกไหมคะ พอน่านฟ้าปิดปุ๊บโควิดปิดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เอก็หนักใจละ จะช่วยยังไงพี่น้อง eBay seller eBay ในประเทศไทยเนี่ย เราจะทำยังไงที่เราต้องมีรายได้ถูกไหมคะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่เอก็เหมือนแบบนั้นเลยค่ะพี่เอสอน eBay ฟรีนะคะ มีรายได้จากการเป็นจาก seller ในการขายของอะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าในจังหวะนั้นอะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสวรรค์ขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณจักรวาลก็ว่าได้ คุณพัฒน์อะค่ะเขาก็ติดต่อมาว่าอยากให้พี่เอเนี่ย มาคืออยากให้มาดูแอปพลิเคชันตัวหนึ่งหน่อย มันน่าสนใจนะ มันเป็นธุรกิจตัวหนึ่งที่เป็น B2B2C ก็คือเป็น Business คือผู้ผลิตถูกไหมคะ เอามาไว้ในแอป Youpik และ Customer สามารถที่จะซื้อ Customer สามารถซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรงได้เลยในราคาพิเศษ วันที่เบได้ถูกเชิญมาฟังรายละเอียด 2 ชั่วโมงนั้นอะในหัวพี่เอตัดสินใจตั้งแต่ 5 นาทีแรกแล้วค่ะทำไมรู้ไหมเพราะรู้เลยว่าในคนที่ขายของออนไลน์หนึ่งเราต้องมีเงินทุน เราไม่มีเงินทุนพูดไม่ได้นะ เราไม่มีเงินทุนเลยสองเมื่อเรามีเงินทุนเสร็จเราต้องรู้แล้วแหละว่าเราขายอะไรทำให้เราอ่ะต้องไปสต็อกสินค้า ถูกไหมคะ อย่างที่สามตอนที่เราสต็อกอ่ะ เรายังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าของที่เราโพสต์ขายใน eBay เนี่ยมันจะขายได้หรือไม่ได้มันจะถูกต้องมันจะถูกใจฝรั่งไหม ฉะนั้นเงินเรามันจมถูกไหมคะสต็อกพี่เอที่ขายใน eBay คือ2ล้านบาทนะคะ2ล้านบาทนะตอนนี้ร้านใน eBay พี่เอปิด6เดือนอยู่ค่ะเพราะว่ามันบินยังไม่ได้เพราะว่าถ้าพี่เอส่งตอนนี้พี่เอถูกชิปปิ้ง4เท่าอ่ะ จากที่เคยส่งของปกติ ship กรัมละ1บาท ตอนนี้ ship อะแค่20กรัมนะคะ10เหรียญ US ดอลลาร์ค่าส่ง แทบปวดหัวมึนตึ๊บตอนนี้พี่น้อง seller eBay เนี่ยมึนตึ๊บกันเลยว่าเราจะขายของยังไงและคุณรู้ไหมคะว่าวันแรกที่เพสมัครแอป Youpik เพตัดสินใจทันทีคือวันที่ 20 มกราคม 2020 น้องแพทได้เชิญเมย์มาที่นี่แล้วได้คุยโปรเจกต์ว่า Youpik จะช่วยผู้คนอย่างไร จะช่วยแม่ค้าออนไลน์อย่างไร จะช่วยคนตกงานอย่างไร จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้คนน่ะลืมตาอ้าปากอย่างไร วันนั้นพอพี่ตัดสินใจเสร็จปุ๊บนะคะพี่เอโหลดแอป Youpik แล้วสมัคร Youpik Choice ทันที ภายใน 7 วันพี่เอเป็น youpikker ตบมือไม่ใช่ค่ะ super youpikker ตบมือให้หน่อยค่ะ
ซุปเปอร์
วันที่พี่เอตัดสินใจนะคะตัดสินใจสมัคร 20 มกรา มาที่นี่เสร็จปุ๊บนะเย็นวันนั้นพี่เอไลฟ์เลยค่ะ ไลฟ์ประกาศตัวและใส่เสื้อตัวนี้ว่าฉันเป็น
ยูพิกเกอร์
youpikker วันนี้ถามหน่อยค่ะ คุณเอาตัวคุณมาสมัครแอป Youpik แล้วรู้ว่า Youpik มันดี ทำไมคุณไม่กล้าใส่เสื้อตัวนี้แล้วประกาศป่าวร้องว่า ฉันเป็น youpikker ฉันกำลังเป็นท่อพระพรในการเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ส่งต่อให้กับผู้คนที่คุณจะซื้อสินค้าในราคาจากผู้ผลิตโดยตรง คุณซื้อสินค้าในราคาถูก ข้อที่1 2คุณต้องมีเงินจมไหม
ไม่
เอารูปไปโพสต์ได้เลยใช่ไหม
ใช่
เขาซื้อเสร็จยังไงคะพี่บอกทุกคนเลยนะพี่เอเดี๋ยวผมโอนตังเท่าไหร่อ่ะไม่ต้องโอนน้องเก็บเงินปลายทาง ถ้าโอนมาให้พี่เดี๋ยวสรรพากรตามมาอีก ทุกวันนี้ก็จ่ายเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องโอนเลยให้บัญชีมันเยอะ น้องคะเก็บเงินปลายทางขอที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ พี่ก็สั่งซื้อให้เขาก่อนนะคะเพราะเขายังทำไม่เป็นบางคนนะเพราะว่าเป้าหมายคือไม่ใช่เป้าหมายอ่ะกลุ่ม target ของแม่เออ่ะส่วนใหญ่อายุ 40 ถึง 75 ปี พี่ก็งงว่าอาจจะเพราะอายุเรามัน50เนาะใกล้50ทำให้ target กลุ่มเป้าหมายพี่เป็นคนกลุ่มนี้เขาก็เลยยังทำไม่เป็นแล้วก็ช่วยสอนฉะนั้นคลิปวิดีโอพี่เอตอนนี้นะคะใน YouTube มี120วิดีโอแล้วค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะน้องๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนเราคือครอบครัวเดียวกันเนาะมีอะไรช่วยเหลือกันนะคะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจตัวน้อยๆให้กับ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ค่ะ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ให้กับครูเอด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับ Youpik ดั่งใจปรารถนาขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครูเอมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อชื่อ channel เหรอคะเรียนยูพิคกับครูเอได้เลยจริงๆคือเรียน eBay and Youpik กับครูเอค่ะ search อะไรติด Google หมดค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่ ขอบคุณมากค่ะพี่เอขอบคุณค่ะเอาไม่ถามว่า
อ๋อไม่ถามเลยเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
เอาพี่เอรับรางวัลนิดนึงค่ะรับรางวัลนิดนึง
อ๋อค่ะ ตายเราได้เต็มบ้านเต็มเมืองขอบคุณมากค่ะ
ได้เลย นะโอเค ถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคได้ค่ะก็เดี๋ยวเราจะปล่อยพักนะคะเบรกนิดนึงนะคะทานน้ำนะคะ